เส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างดวงใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉันแตกต่างเหมือนกัน ขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนนะครับ เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจยังไงก็ไม่เปลี่ยน ถึงแม้บางครั้งจะมีเธออะไรต่างๆแต่ก็ไม่ได้ทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย ไปกันต่อเลย
ต้องรักกันคือความสำคัญ อยากแค่เรื่องเล็กๆก็แค่เท่านั้นไม่คิดไม่ฝันเป็นคนของเธอ ได้ทำเพื่อเธอ แค่ได้รักเธอ อยากให้เธอได้เจอกับคนที่ดีกับเธอให้รักกับเขานาน
บินไปในท้องนภาให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นของเชื้อเพลิงเพื่อเอาความฝันไปเติมลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจของใครบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจต้องแรงเหมือนเก่าเมื่อใจตั้งตามกลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเราจากนี้แค่มีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู เธอจะขอฉันก็ได้กอดขอฉันก็ได้กอดจะหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหม รักฉันแล้วไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อยถ้าเธออารมณ์ดีจะคอยหัวเราะกับเราทุกวันรักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลได้รักกันปันตัว นี่พ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแม่ว่าการ์ตูนเอาไว้ที่หน้า ฝากน้ำตากันในกระเป๋าไม่เธอ ขอให้ยังบอกนะ ลูกสบายดี
ทั้งปีเสือทนเป็นใจ คืออีกอย่างที่เรา น้ำใจยังกับวันเบาเบา ความหนาว จะมาได้เดียที่ที่เดินดีแล้วก็แสงสีเป็นพยาน เราทั้งที่ใช้ว่าเด็กเป็นทั้งปีพวกเราคือที่ตะปี
Slow it down, let you be. คิดให้สักตัว Slow it down, let you
จบลงมาแล้ว
เส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเรื่องและการผ่านเธอยังเหมือนกันกับฉันแต่ก็เหมือนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ One ฟินเวอร์ ตอน Mystery Box Fan Concert นะครับหวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขมากๆนะครับ
เดี๋ยวนะผมว่าเราคุยกันไกลเราเข้าไปใกล้ใกล้ใกล้กันดีกว่า เออ
พี่คิดถึงม่อน
อุ้ยยังใกล้ไม่พอเลยอ่ะผมดูเข้าใกล้อีกเลยนิดนึง
อุ้ยอุ้ยจะเอาคนข้างเลยไม่ได้นะ
เออ
แต่ว่าระยะน้องเอิญนิดนึงนะ คนสวยต้องอยู่ตรงกลาง
เออ
เอางี้เอางี้ เรามาวันนี้เรามาเป็นหมู่คณะ
ครับ
หมู่คณะรู้สึก
เป็นหมู่คณะ
มาเป็นวง
มามาเป็นมาเป็นกลุ่ม
มาเป็นมาเป็นวง
มาเป็นวง
มาเป็นวงมาเป็นวง
ไหนๆเราก็มาในแบบคอนเสิร์ตแล้ว เรามาแนะนำตัวแบบเป็นสมาชิกเอ่อตำแหน่งแล้วก็ชื่อของตัวเองในในในวงนี้ด้วย
เราเราเริ่มจากหัวหน้าวงดีกว่า
คนที่อาวุโสที่สุดในวง
เออ คนที่อาวุโสที่สุดในวงแนะนำตัว
เฮ้ย
อ่ะเดินเดิน
เชิญเชิญครับ
เชิญ
ใช่หัวหน้าวง
อาวุโสไงเป็น leader ไง
เราเป็นหัวหน้าวง
อาวุโส
ใช่
ครับใช่
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอิญเอิญค่ะ เป็นพี่ใหญ่ของวงค่ะ
อันนี้
นักดนตรีนักดนตรีคนอื่นให้ได้แบบนี้นะครับคนอื่นให้ได้
ถ้าถ้าถ้าคนอื่นจ้างนี่จ่ายค่าตัวน้อยลงนะครับ อ่ะคนต่อไปดีกว่า
อันนี้ไม่ได้แกล้งนะเพราะว่าเวลาเราซ้อมอ่ะน้องดูโตที่สุดจริง
น้องเป็นคนมีความรับผิดชอบที่สุดเพราะเป็น leader ไง
ๆเราเหมือนเด็ก
เราเหมือนเด็ก
แต่แล้วพี่ดูโตกับดูแก่มันก็
ไม่แก่
อ่า
โตแล้ว
อย่าพูดเรื่องแก่อะไรกันได้ไหม
เดี๋ยวเราเราพูดกันไปมาเหมือนแบบ damage อยู่
เราอยู่ด้วยกันเหรอ อ่ะคนต่อไปคนต่อไป
ต่อไปดีกว่า
ใครต่อผมเหรอผมเองโอเค
เราไม่แม่นไง
พอมีสคริปต์แล้วไงอย่างเงี้ย
โอเคครับ สวัสดีครับผมไดมอนด์นรกรครับผมวันนี้มาเป็น main rap ครับ
ผม ไดมอนด์ ลองแรปจีบ แรปจีบพี่สาวหน่อยได้ไหม
แรปจีบพี่สาว
แรปจีบพี่สาวหน่อย
One two three
ก็มีผู้คนอยู่บนโลกเป็นล้าน เห็นเธอคนเดียวเท่านั้นที่ฉัน baby ตื่นมาตอนเช้าอากาศมันหนาวคิดถึงเธอทุกเช้าใจฉันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
โคตรโหดแต่ว่ามาแค่นี้หัวใจพี่สาวก็ละลายแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเป็นก้านไอติมให้
เชื่อแล้วว่าละลายจริงดูละลายแหลวมาเป็นน้ำเลยเนี่ย
นี่เขาให้ support กันไม่ได้ให้แกล้งกัน
ก็นี่ไงกำลัง support อยู่
อันนี้ผมต้องมีฉากไหมฮะ
เราเรามากัน
คุณน่ะไม่ต้องอิจฉาหรอกเพราะเนี่ยเขาคู่กันเนี่ย เขาก็คู่กัน
นี่เขาคู่กันค่ะ
แล้วผมมาทำอะไรคะ
ไปเรามาด้วยกันสามคน
เราเป็น Across the sky ตอนนี้
เราเราจะแนะนำตัวเสร็จกันกี่โมง
นั่นน่ะสิยังไม่หมด
คนต่อไปดีกว่า
ยังไม่หมด
คนต่อไป
อ่ะตัวเองไม่ไหนครับ
สวัสดีครับผมโอโรสนะครับ
แล้ว
เป็นดนตรี
แล้วกองเหมือนรู้ด้วยว่าเขาชอบทรงนี้
ตำแหน่งอะไรออฟโรดตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งอะไร
เขาบอกว่าตำแหน่งของเป็นแมวเหมียวครับ
ไหนไหนไม่เชื่อไม่เชื่อเหมียวให้ดูทีหนึ่งดิ
เหมียวไปแล้วไงเมื่อกี้ไงได้รับปลาทู
ถ้าสมมติว่าเกาคางนี่คือแบบ คนละเสียงนะ
เราเราค้างให้ดูหน่อยเราค้างให้ดูหน่อย
ตาอูตาอู
แมวหรือไก่
โทษนะ
ครับ
เพิ่งรู้ว่าแมวก็ขันได้ด้วย
ครับนั่นแหละครับหน้าที่
ต้าอูครับต้าอู
อ่าแต่ว่ายังไม่หมดครับเท่านี้
ครับ
ต้าอูแนะนำครับต้าอู
ตอบ ผมต้าอู่นะครับเป็น main vocal ครับ
เฮ้ย มามา เสียงเสียงมาเสียงมาเสียงเสียง เสียง
หัวข้อหัวข้อ
โวโค
เต้นจนไมค์หลุด
โวโค
อ๋อ
โอ้โห
ผมจะขอร้องเพลงให้ฟัง
ครับ
โอเค
ไม่เมื่อวานเมื่อวานปล่อย
เมื่อวานหนักไปหน่อย
เมื่อวานเราไม่ได้
อ่า
เออแต่ว่าจริงๆร้องได้
เอาเอาดิ
เอาไง
เมื่อวาน
จะเล่นไหม
รออยู่แหละ
เป็นไรไหม สักก็ เธอหมดตัวใจ
เมนโวโค
ประมาณนี้ ยังไม่หมด
ยังไม่
ยังไม่หมดครับผม
จริงกว่าจะแนะนำตัวเสร็จก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
เออ
เปิด
เออ
อะ
เอาหน่อย
ไม่เราเราถามชัวร์ๆดีกว่ารีบกลับกันไหมครับ อ่ะงั้นสักชั่วโมงหนึ่งเราเรา
โอเคได้
แนะนำตัวแนะนำตัวชั่วโมง
ที่ถอดเสื้อรอแล้วพี่รอ
เฮ้ยถอดดิ
เฮ้ย
ว้าว อ่ะคนต่อไปคนต่อไป
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบอสบุรเศรษฐ์ครับ เป็น lead dance ครับผม
พี่พร้อม สามสี่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละลีคนละลี
อ๋อคนละลี
คนละลีคนละลี
โทษนะ เลิกข่าวมันกี่โมง
อะไรนะ
entertain หน่อยโอ้นานๆก็จะไม่ได้เจอมาพวกเรามันอะไรนะ
นานๆจะได้เจอพวกเราสักที
ขอบคุณที่แปลให้
ครับผม
และ member คนต่อไปของพวกเรา
ครับผมครับเองครับผมเองครับเป็นพงษ์พัฒน์ครับเป็น main dance ครับ
เฮ้ย
Main dance
คุณเป็น main dance
เป็นมักเน่ด้วย
ใช่ ครับ
เป็นมักเน่
เป็นมักเน่
main dance
บวกมักเน่ด้วย
เอาไม่เชื่อ music ไป
ภาษาอายุ น้องเอ๋ยที่มานะทำตาปิดปิดน้องอายุเท่าไหร่นะ
สามสิบเอ็ด
โอ้ อยากชอบ
อย่ากดผมพี่เขาเลือกเพลงมาเลย
อยากชอบเลย
พอ คนสุดท้ายคนสุดท้าย
คนสุดท้ายนะครับผมแจมรัชตะนะครับตำแหน่ง โอ้โหมันก็มาซะใหญ่ขนาดนี้เลยผม ตำแหน่งมักเน่นะครับ
น้องเล็ก
เรียกว่าน้องแจมแจมก็ได้นะครับ
กะกะ
เรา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 ไม่ได้สลับกันใช่ไหมพี่
เอา ฮะ
เราไม่ได้สลับกันใช่ไหม
อ๋อไม่ได้สลับไม่ได้สลับ
อ๋อคือ
อันนี้ตามความรับผิดชอบครับ
อ๋อ
เออ เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้นี่คือด่า
ไม่ไม่ตามสคริปต์ตามสคริปต์
อ๋อ
พี่ฟิล์มผมอยากรู้เลยเป็นมักแน่แล้วมักอายบ่
พี่ไอใช่เปล่า
ทุกคนคงสงสัยไงว่า
ครับ
ครับ
แต่ละคนมาในธีมอะไร
อ่า
ครับ โฟอีฟ
โฟย
เจ็ดเจ็ดชลบุรี
เจ็บทำไมแต่วงอื่นไปหมด ชื่อวงอะไรนะของเราของเราอะไรนะ
พี่พี่เหนื่อยแล้วขอร้อง
โฟอีฟส่วนของเรา
ขอร้อง
โฟเบีย
โฟ
น่ากลัวเหมือนแม่เบี้ยเลย
ขอร้อง แต่เลิกขายข่าวกี่โมง
ก็เรามาเป็นคณะไม่ใช่เหรอพี่
อ่ะ พี่ว่าเข้า character กันดีกว่า
เอางี้ดีกว่า
ครับครับ
อย่างแจมเนี่ยมาในลุค
เป็น
ดู ไฮโซ โบโบใหญ่มากยาวมากด้วยโบ โชว์วันนี้ยังไงฮะ
พี่บทที่ผมได้รับเวลาเล่นละครอ่ะผมก็เป็นคนจนมาเยอะแล้ว
อ่า คือขอร้องว่าขอขอแต่งตัวแบบ
ผมขอเป็นคุณชายบ้างในครั้งเนี้ย
ดูดี แปลว่าโชว์เป็น
อะไรนะ
แปลว่าโชว์
ครับผม <laughs> ตะกุกตะกักไปหมดใช่ไหม นั่นแหละขอมาในธีมคุณชายบ้างมาผูกโบใหญ่ๆให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วก็ให้ทุกคนมาเป็นเจ้าหญิงของผมแล้วกัน
เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
เริ่มคอยก็หวานเจี๊ยบแล้ว
อ้าว
นี่พูดพูดถึงวงใหญ่เพื่อนผมนี่ก็ไม่แพ้กัน
ครับ อ่ะยังไงฮะ
นี่น้องเอิญเอิญนะครับบอกเลยว่าเอิญเอิญมาในธีมอะไรครับวันนี้เพื่อน
ก็
เป็นไหมครับ
ไดมอนด์บอกว่า โตแล้วเซ็กซี่ได้ครับ อ่าวันนี้ก็เลยลองดูค่ะลองดูมันมันได้ไหมคะมันได้ไหม
ใครเป็นคนสอน
ทำไมจะไม่ได้อายุเท่ากันยิ่งเซ็กซี่เลย ล่าสุดอะไรนะที่มีอะไรอ่ะ แล้วเดี๋ยวนะอยากรู้ใครเป็นสปอตไลท์ให้
แล้วแล้วเสื้อ ออกไปอยู่ข้างล่าง
เออ
เออแล้วพอพี่ฟิล์มเห็นแล้วเขาก็เอาไปทำตามเนี่ย
เออ
ผมรอพี่สองคนอยู่นะ
ไม่คือคือคือเชื่ออะไรว่ามันหล่นมาอย่างนี้แต่ถ้าเป็นพี่พีพี่พีก็จะค่อยๆขึ้นมา
เอาเป็นว่ากลับมาที่ character
อ่า
เออ
ยังไง
อ่ะไดมอนด์ไดมอนด์
ครับ ของผม
อ่ะของคุณอ่ะ
ตีมมะม่วงฮะ
อ่ะ ยังไงยังไง
ไม่ใช่มะม่วงก็ลวกได้แบบนี้เหรอ
อันนี้อันนี้สุก
อันข้างบนสุก
อันนี้กำลังเปรี้ยวเลย
เอ๊ะ
สุกถึงบนสุกถึงล่างดิบ
ไม่ใช่ ข้างล่างดิ
อ่า
ล่างดิบ
ไม่ใช่
แต่รวมๆแล้วอร่อย
ฮะ
อร่อยไหมอร่อยไม่อร่อยต้องลองชิมเอง
ไม่ใช่
อร่อยไม่อร่อยต้องลองชิมเอง
ใช่พี่ต้องลอง test
อ่า
ไป
ดีนะฮะ
ไปดูในโชว์เอง
ใช่ครับ
อะไรเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นอะไรนะเป็นมะม่วงไปแล้วใช่ไหม
เป็น
อืม
พี่สงสัยพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มมาในทีมอะไร
เป็นล่างมะม่วงได้ ไหมครับ
นึกว่าจะมาแบบอ๋อเป็นเลมอนนะอะไรอย่างเงี้ย
ใครที่เคยตาม โซเชียลมีเดียก็จะรู้ว่าผมชอบ
ครับ
art toy
ครับ
ซึ่งมันจะมีตัวหนึ่ง
อ่า
ที่ผมแบบชอบมาก
กันดั้ม
ครับ
ดูผิดคนดูผิดช่อง
ดูผิดช่องเหรออันนี้ดูช่องตัวเองแล้วล่ะ
ดูผิดช่อง
อันนั้นดูดูช่องตัวเองครับ
เปิดได้ผิดที่
มาสค์ไรเดอร์ไม่ใช่
อ่ะมาทีมอะไรทีมอะไรอ่ะ
มาในธีมของ
ทีมอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดออกมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่าเก็บไว้ในใจ
ทีมงอน
คุณจะดึงคุณจะดึงถึงพรุ่งนี้เช้าเลยเหรอ
เขาบอกเขาไม่รีบเป็นไงเอาไปกับน้องๆบ้างน้องๆบ้าง
อ่ะ
อ่าอ่า
บอสแนะนำตัวยัง
อ๋อแนะนำตัวแล้วแต่ยังไม่แนะนำเสื้อผ้า
ยัง เออเราแนะนำต้องแนะนำ character ตัวเองด้วยสิครับ
จริงๆ character ของผมจะเป็นผู้ชายอบอุ่นใสๆยิ้มหวาน
อ่ะ
แต่ เมื่อ สิบห้า มีนาที่ผ่านมามันคือวันเกิดแล้วผมก็โตขึ้นอีกปีหนึ่งแล้ว
ก็ไม่หวานแล้ว
ก็ไม่ไหวแล้วอยากเป็นเค็มแทน ต่อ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  ก็นะครับก็ สิบห้าแล้วก็โตขึ้นแล้ว
เชื่อเลย อ่า
ก็ อยากเท่บ้างครับผมเอออยากอยากลองเป็นแบบป๊าป๊าบ้างแบบ
อ๋อ
บอสคาดหวังแล้วนะ
บอส
คาดหวังแล้วนะ
คาดหวังแล้ว
มีเวลาให้โตอีกห้าหกปีก็ยังอายุไม่เท่าพี่
เออ
โตเลยหนูโตได้เต็มที่เลย
อย่าบอกนะว่าแหวกเข้าไปอย่าอย่าไม่ติดเลยปล่อยมันล่วงเถอะ
อย่าไปติดอย่าไปติด อย่าไปติดอย่าไปติด
อะไรอีกอ่ะ
ข้าข้าซึ้งในน้ำใจของเจ้าแล้ว
อ๋อ เออเขาคู่กัดตลอดกาล
จริงๆผมกะว่าจะไม่ตลกเลยในวันนี้
อ่ะ
จะมีสักวันเหรอที่ที่คุณจะไม่
โอ้ โห
โอ้วันนี้จะล้มอีกไหมพี่
เล่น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 เสร็จกี่โมงครับมาเรียกพี่ด้วยนะ
กะจะไม่ตลก
เออ
ไม่
ใช่ไหม
เมื่อยเมื่อยแล้วใช่ไหมครับ
เขาไม่ได้ล้มแบบนั้น
เขาล้มยังไง
เขาล้มแบบซิกแพคเปิดด้วยนะ
โอ้
ก็ผม
เขิน
แล้วรู้ป่ะพี่ character ผมโคตรนักเลงเลยอะ
อ่า
แต่ผมเสียฟอร์มไปหมดแล้ว
เออ
แต่ผมจะไม่เสียเธอแน่นอนครับ
มันจะเสียยังไงอ่ะดูดิไม่เสียเนี่ย ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ hairpiece ร่วงเลยนะ
อะไร
เดี๋ยวนี้ดีว่าผมสั้นไม่ต้องใส่ hairpiece
เออก็จะบอกว่าไม่เสียทรงไงดูดิเห็นปะ
อ่า
แข็งขนาดนี้
สสสสรุปเราเราเรามาใน character ไหนครับ
ผมก็ออกมาแ
วแบบว่า biker ช่วงนี้
อ่าอ่า
ขับบิ๊กไบค์แล้วพี่
อ๋อ
มีคนซ้อนนะครับ
แต่แต่ตอนนี้
คนนี้ซ้อนนะครับ
อันนี้
คนนี้ซ้อนไหมครับ
อะไรนะครับ
คนนี้ซ้อนคนข้างๆซ้อนไหมครับ
ใครซ้อนก็ได้
เอ้ย
แหละ
ไอ้
ไม่รู้จะเล่นอะไรต่อเนี่ยอ่ะ
ไม่เป็น
แล้ว character หมดแล้วเหรอ หมดยัง
ยังแล้วครับ
เหลือเหลือใครเหลือใคร รถปะพี่
เดี๋ยวผม
พี่
เออลืมผมไปแล้วผมเป็นแมวส้มที่ถูกกระทำไง ผมกำลังจะบอกว่าผมอะรับเป็นบทวันนี้เสื้อผ้าเป็นแมวส้มเคยเห็นแค่แมวส้มจะเป็นแบบแมวที่อยู่เฉยๆแล้วโดนเพื่อนรังแกอะไรเงี้ย
ไม่จริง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 แมวส้มมันรังแกทุกตัว
ไม่จริง ผมโดนรังแกครับ
แมวส้มมันรังแกทุกตัว
ยิ่งเนี่ยพี่เสื้อเขียวเนี่ยเออโอ้เสื้อน้ำเงินก็ได้เสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินเอาถอดอีกถอดอีกเสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงิน
ไม่ใส่ไม่มีไม่มีเสื้อเขียวอยู่ไหน
ใครใส่เสื้อเขียววะ
เอาเสื้อน้ำเงินพี่เสื้อน้ำเงิน เออ
พี่พี่ไม่เหลือเสื้อข้างในแล้ว
อ๋อโอเค
ต่ออีกนิดนึง
แหม
แหม
เฮ้ย
ใช้ชีวิตหาโอกาสทั้งวันเลยนะเราอะ
เออ